คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไป
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณตวงพรมั่นกันนาและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณตวงพรมั่นกันนาและครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณตวงพรมั่นการนาและครอบครัวทุกคน ทุกคนจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณอุดมมีคลองแบ่ง และศรัทธาของคุณอุ่นเรือนและญาติญาติร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
แต่ขึ้นชื่อว่ามรณะหรือตายแล้วต้องมีอยู่ ทุกคนทุกรูปทุกนามไปเลย เพราะฉะนั้น สิ่งที่รอคอยเราอยู่ จากปัจจุบันนี้ ก็คือการเกิด ในภพใหม่ชาติใหม่ และเมื่อมีการเกิดในภพใหม่ชาติใหม่ สิ่งที่ต้องจ้องได้รับ ก็คือ ต้องตาย เพราะนั้น วงจรชีวิตของคนเราและสัตว์ทั้งหลายนี่จำไว้เป็นสูตรเลยนะครับว่า คนเราและสัตว์ทั้งหลายนั้น เกิดมาเพื่อตาย แล้วตายไปทำไมตายก็ยังต้องตายเพื่อเกิด ตราบใดที่ยังไม่ได้ปฏิบัติเข้าถึงธรรมขั้นอรหัตมรรคอรหัตผล ก็ยังจะต้องมีการตายการเกิดอยู่อย่างนี้เรื่อยไป คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามุ่งเน้นในเรื่องการ ออกจากสังสารวัฏออกจากวัฏฏะ มากกว่าที่จะมุ่งเน้นให้ประจำอยู่ในโลกนี้โลกหน้า นั้นคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยจะสอน คำสอนสูงสุดจึงเป็นวิมุตติรส คือรสที่สูงสุดคือการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด และการที่จะหลุดพ้นจากเวียนว่ายตายเกิดก็จะต้องอาศัยรู้ถูกเข้าใจถูกและปฏิบัติถูก ถ้ารู้ผิดเข้าใจผิดปฏิบัติผิดก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ นี่เป็นอย่างนี้ครับ ในกฎของปฏิจจสมุปบาท ถ้าหากว่าจะจัดในเรื่องของญาณ จะรู้แจ้งชัดเจนในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทก็เป็น ต้องเป็นปัจจยปริคหญาณ คือญาณที่สอง ญาณที่สอง ญาณที่สอง ปฏิจจสมุปบาทเนี่ย ถ้าหากว่าการเรียนการศึกษาก็ ไม่ต้องถึงญาณนะ แต่ถ้าจะเข้าถึงสภาพธรรมหรือสภาวะธรรมจริงๆแล้ว ต้องเป็น อารมณ์ของญาณที่สอง คือปัจจยปริคหญาณ ฉะนั้นในส่วนของปัจจยปริคหญาณเนี่ย จึงจะรู้ชัดในปฏิจจสมุปบาท ครับ แล้วทำไงอ่ะจะถึงปฏิจจสมุปบาทได้ตามในแห่งปฏิบัติ ก็ต้องถอยหลังกลับมาปฏิบัติให้ได้ญาณที่หนึ่ง ญาณที่หนึ่งเรียกนามรูปปริเฉทญาณ และทำไงจะปฏิบัติให้เข้าถึงนามรูปปริเฉทญาณได้ ก็ต้องศึกษาถูก ศึกษาให้ถูกเข้าใจให้ถูกแล้วปฏิบัติให้ถูก ถ้าศึกษาผิดเข้าใจผิดปฏิบัติผิดก็ไม่สามารถจะถึงนามรูปปริเฉทญาณได้อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้แหละครับพระคุณเจ้า จึงเป็นหัวใจสำคัญในการ ที่จะ เข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาเข้าถึงแก่นแท้ของสภาวธรรมครับ นั่นหมายความว่า ชีวิตเราอดีตมีอวิชชา กับสังขาร ปัจจุบัน มีนามรูป สลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทาน อนาคตก็คือการเกิด แล้วก็ตาย ปัจจุบันนี้เกิดแล้วรอวันตาย อนาคตรอการเกิดกับรอการตาย พระคุณเจ้าลองมองดูสิครับอนาคตเรามีอะไรคอยอยู่ ผมต้องช่วยคุยชวนคุยตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะมิฉะนั้นแล้วเราจะจะมองเห็นว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทไม่ค่อยมีความสำคัญอะไรเท่าไหร่ แท้ที่จริงแล้วเรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่องของชีวิตเรา ไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเลย เรื่องของชีวิตเราโดยแท้ๆเลย เมื่อทราบในที่หนึ่งแล้ว แต่ยังไม่รู้ในที่หนึ่งนะครับ ผมขอขยับไปในที่สอง เพราะในที่หนึ่งเพียงรู้ว่าอดีตเรามีอะไรมีอวิชชากับสังขาร ปัจจุบันเรามีอะไรมีวิญญาณนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานกรรมปัจจุบัน อนาคตมีอะไรมีชาติ เกิดขึ้นแล้วก็ตายชรามรณะ เมื่อทราบตรงนี้แล้ว เราขยับไปในที่สองนะครับ ในที่สองเรียกว่า องค์แห่งปฏิจจสมุปบาท ทวาทสังคานิ คือองค์สิบสองของปฏิจจสมุปบาท จะเรียนกันโดยละเอียดเข้าใจได้ชัดเจนก็หมายถึงจะต้องรู้จักแต่ละองค์ละองค์แล้ว เพราะนั้นเราก็จะต้องทำความเข้าใจกันละครับว่า ในองค์สิบสองอันประกอบด้วยอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร สังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยเกิดสลายตนะ สลายตนะเป็นปัจจัยเกิดผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยเกิดตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยเกิดอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยเกิดกรรมกรรมเป็นปัจจัยเกิดภพ ภพเป็นปัจจัยเกิดชาติชาติชรามรณะ จบวิถีชีวิต แล้วก็วนกันอยู่อย่างเนี้ย ตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตาย แต่เราไม่ทราบนะ ไม่ทราบ เมื่อไม่ทราบก็ตกอยู่ในฐานะของความเมา ความมืด นะครับ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ทราบ ทราบตั้งแต่ครั้งที่ บำเพ็ญบารมีชาติแรก จนกระทั่งมาถึงชาติสุดท้าย ได้พบหนทาง ว่าทางที่นำให้เกิดเวียนว่ายตายเกิดนั้นคือกฎแห่งปฏิจจสมุปบาท ทางที่จะให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั้น ก็คือต้องตัดขาดจากกฎแห่งปฏิจจสมุปบาททำลายกฎเสีย เมื่อกฎแห่งปฏิจจสมุปบาทไม่สามารถที่จะสานต่อกันได้ภพชาติก็หมดจบ ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้น เมื่อได้ปฏิบัติ ทำลายกฎแห่งปฏิจจสมุปบาทได้หมด ภพชาติก็หมดการเวียนว่ายตายเกิดก็หมดความทุกข์อันเนื่องจากขันธ์ก็หมด ครับ เพราะนั้นเรามาทำความเข้าใจองค์แห่งปฏิจจสมุปบาทองค์แรกเสียก่อน ว่า อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร อวิชชาคืออะไร เป็นปัจจัยในที่นี้เป็นอย่างไร สังขารคืออะไร เราคงจะต้องเจาะลึกทำความเข้าใจกันต่อไปครับ พระคุณเจ้า ผมเชื่อ ว่าพระคุณเจ้าแปลได้หมด อวิชชาแปลว่าไม่รู้ แต่ไม่รู้ในอะไรคงจะต้องเจาะลึกกันต่อไป และความไม่รู้นี่เป็นปัจจัยให้เกิดสังขารได้อย่างไรและสังขารที่เป็นผลของอวิชชานี่คืออะไร ครับ ผมได้กล่าวไว้ตอนต้นแล้วถ้าพระคุณเจ้าได้เรียนรู้เข้าใจดีแล้วก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร สำหรับท่านที่ไม่รู้ก็เริ่มมีปัญหาแล้ว ครับ ผมขอเจาะเริ่มตรงที่ว่าอวิชชาคืออะไร อวิชชาแปลว่าไม่รู้ ความไม่รู้ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่รู้ว่าสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด อันนั้นไม่ใช่อวิชชา อวิชชาไม่ได้หมายความว่าเพราะไม่รู้ภาษาอังกฤษไม่รู้ภาษาฝรั่งเศสไม่รู้คณิตศาสตร์ไม่รู้วิทยาศาสตร์ไม่ใช่ อวิชชาในที่นี้หมายถึงไม่รู้ในธรรมแปดประการ ก็คือไม่รู้ ในทุกข์ ไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์ ไม่รู้ความดับทุกข์ ไม่รู้ธรรมที่จะปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับทุกข์สี่แล้ว ก็รวมแล้วก็เท่ากับว่าไม่รู้ในอริยสัจสี่ แล้วไม่รู้ขันธ์ธาตุอายตนะที่เป็นอดีตก็คือไม่รู้ว่าชาติที่แล้วมี ไม่รู้ว่าขันธ์ธาตุอายตนะ ในอนาคต ก็คือไม่รู้ว่าจะต้องไปเกิด และไม่รู้ขันธ์ธาตุอายตนะ ทั้งอดีตและอนาคต และสุดท้ายก็คือไม่รู้กฎแห่งปฏิจจสมุปบาทที่เรากำลังเรียนอยู่นี่แหละครับ ความไม่รู้ธัมมะแปดประการนี่แหละครับเรียกว่าอวิชชา อย่างอื่นไม่เกี่ยว เกี่ยวแค่แปดประการเท่านั้นเอง แล้วเราก็ต้องเจาะลึกลงไปอีกว่าไม่รู้ในทุกข์นั้นไม่รู้อย่างไร นี่แหละครับพระคุณเจ้า เป็นเรื่องที่ ถ้าไม่เข้าใจแล้วเราไม่สามารถที่จะหาทางพ้นทุกข์ได้เลย แต่ถ้าเข้าใจเมื่อไหร่ก็จะมองเห็นได้ว่าอ๋อทางพ้นทุกข์อยู่ตรงนี้นี่เอง ไม่รู้ในทุกข์ไม่รู้อย่างไร ครับเราคงจะต้องพูดกันให้เข้าใจตรงนี้ว่าที่ว่าไม่รู้ในทุกข์เนี่ย อะไรคือทุกข์ ทุกข์คืออะไรลองตั้งคำถามดูสิครับ อะไรคือทุกข์ทุกข์คืออะไร ที่จริงน่าจะออกเป็นคำสอบนะฮะคำตอบ นะ ใครจะตอบได้ตรงนี้ก็น่าจะสนใจดีเหมือนกันนะครับ เพราะหลายหลายหลายท่านก็เริ่มง่วงกันแล้ว นะฮะ เริ่มง่วงแล้วช่วงบ่ายนี่เป็นเป็นประจำ นะฮะ ครับบรรยากาศมันก็พอไหวนะฮะ แต่ว่า ความง่วงเหงาหานอนนี่มีโอกาสปกคลุมได้ ถ้าหากว่าเราไม่มีความเพียรไม่มีความใจจดใจจ่อจริงๆนะครับ แน่นอนเลยครับ ทุกข์คืออะไรครับ ใครจะตอบได้ ไม่สบายกายไม่สบายใจ คือความเห็นของ พระคุณเจ้าจะตอบหรือเปล่า ฮะ คือความเห็นของคนเรานี่ไม่เหมือนกันนะฮะ เราคิดว่าอย่างนี้จริง แต่คนอื่นปฏิเสธว่าไม่จริงได้ นั้นความเป็นจริงนี่ต้องแบ่งไว้เป็นสามระดับ ความจริงของพระพุทธเจ้า พระเจ้าทรงตรัสว่าสัตว์ทั้งหลายนี่ตกอยู่ในกองทุกข์ อ่า แต่ในความเป็นจริงของคนเราล่ะ เราก็ว่าเราไม่ใช่ตกอยู่ในกองทุกข์เสมอไป มันยังมีทุกข์บ้างสุขบ้างนี่ เห็นไหมครับ แล้วความเป็นจริงของคนอื่นเป็นไง ความเป็นจริงของคนอื่นอาจไม่ตรงกับเรา เราว่าเรามีความสุข คนอื่นหาว่าเรามีความทุกข์ได้ คนอื่นเขามีความสุขแต่เรามองเห็นเขาเป็นความทุกข์ได้ เราว่าจริงคนอื่นว่าไม่จริงได้ และระหว่างความเป็นจริงของคนเรากับคนอื่นเนี่ยอาจจะตรงกันก็ได้ไม่ตรงกันก็ได้ และความจริงของคนเราและของคนอื่นนี่อาจจะไม่ตรงกับพระพุทธเจ้าก็ได้ พระเจ้าบอกว่าสัตว์ทั้งหลายนั้นตกอยู่ในกองทุกข์ พระคุณเจ้าจะเชื่อใครดี ในความรู้สึกของเราก็ว่าเอ๊ะมันก็สุขบ้างทุกข์บ้างนะ แต่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสัตว์ทั้งหลายนั้นตกอยู่ในกองทุกข์ เราจะเชื่อใครเชื่อตัวเราหรือว่าจะเชื่อพระพุทธเจ้า และถ้าจะเชื่อพระพุทธเจ้าเราจะเอาอะไรมาเป็นการยืนยันว่าเป็นของจริง ไม่มีอะไรดีเท่ากับพิสูจน์ครับ ลองพิสูจน์สิครับว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสัตว์ทั้งหลายนั้นตกอยู่ในกองทุกข์ จริงไหม แต่เรามีความรู้สึกว่าเราก็มีความสุขบ้างทุกข์บ้างนะไม่ได้ตกในกองทุกข์เสมอไป พิสูจน์สิครับ ถ้าไม่พิสูจน์จะมองไม่เห็นความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าตรัส ความเชื่อมีอันเนื่องด้วยศรัทธา แต่เชื่อด้วยศรัทธาโดยปราศจากปัญญานั้นอย่าคิดว่าเป็นการดีครับ เชื่อที่ดีที่สุดก็คือเชื่อด้วย ประกอบด้วยด้วยศรัทธาด้วยปัญญาด้วย นั่นหมายความว่ามีปัญญาด้วยมีศรัทธาด้วย เชื่อแล้วก็รู้ความเป็นจริงด้วย ฉะนั้นเราจะเชื่อพระพุทธเจ้าว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมตกอยู่ในกองทุกข์เราเชื่อ เชื่อด้วยศรัทธาแต่ไม่รู้ความเป็นจริงว่าตกอยู่ในในกองทุกข์จริงหรือเปล่าอย่างนี้ถือว่าเป็นความเชื่อที่ยังไม่ประกอบด้วยปัญญา มีทางเดียวครับต้องพิสูจน์ว่าเรานี่ตกอยู่ในกองทุกข์จริงหรือไม่ เคยพิสูจน์ไหมครับ ธัมมะของพระพุทธเจ้านี่คงทนต่อการพิสูจน์นะฮะ ถ้าไม่พิสูจน์จะไม่รู้ว่าเรานี่ตกในกองทุกข์จริงเหมือนดังกับพระพุทธเจ้าตรัส พิสูจน์สิครับ วิธีพิสูจน์ผมจะบอกให้ นะถวายความรู้ให้เลย วิธีพิสูจน์ก็คือเอาความเป็นจริงมาเป็นเครื่องตัดสิน ว่าเรานี่มีความทุกข์ ตลอดเวลาหรือมีความสุขตลอดเวลา พิสูจน์กันตรงนี้ครับ ทุกข์คืออะไร มีเสียงตอบแล้วว่าไม่สบายกายไม่สบายใจ นั่นคือเป็นความทุกข์ของผู้ตอบเพียงคนคนเดียวนะครับ และหลายท่านอาจจะบอกไม่ใช่ ต้องเอาความเป็นจริงสิครับทุกข์คือ สภาพที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ มีอะไรบ้างครับที่คงอยู่ที่คงทนอยู่ในสภาพเดิมได้ ทุกข์คือสิ่งที่ทนอยู่ไม่ได้นะครับ ทำไมพระคุณเจ้าต้องขยับยุกยิกยุกยิก เออทำไมผู้บรรยายก็ไม่ยืนอยู่เฉยๆทำไมต้องยุกยิกยุกยิก เออ ทำไมคนเราที่ต้องนั่งเอ่ยนอนเอ่ยยืนเอ่ยเดินเอ่ย ไม่ได้อยู่เป็นสุขเลยตลอดชีวิตแม้เวลาหลับ หลับแล้วก็ยังต้องมีการพลิกซ้ายพลิกขวาไปเรื่อยๆมีใครเห็นคนนอนหลับได้อยู่เฉยๆตลอดทั้งคืนมีไหมครับ ไม่มี ไม่มีใครอยู่เฉยได้ตลอดทั้งคืน แม้แต่นั่งเวลาตื่นก็ไม่มีใครเฉยอยู่ได้ตลอดทั้งชั่วโมง พระคุณเจ้าจะให้สัญญาผมได้ไหมครับว่าจะนั่งอยู่เฉยๆโดยไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ไม่ไหวติงเลยตลอดชั่วโมง ไม่ได้ครับ ถามว่าทำไมไม่ได้ มันทนไม่ได้ ไอ้สภาพที่ทนไม่ได้นะเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าทุกข์ เพราะเราทนไม่ได้ เราจึงต้องขยับยุกยิกยุกยิกกันไปเรื่อยๆนั่นแสดงว่า นั่งนานอะไรเกิดขึ้นครับ ทุกข์เกิด นอนนานอะไรเกิดขึ้นครับ ทุกข์เกิดยืนนานอะไรเกิดขึ้นครับ ทุกข์เกิด เดินนานอะไรเกิดขึ้นครับ ทุกข์เกิด และความสุขมันอยู่ที่ตรงไหน อ่า อิริยาบถที่เรามีอยู่เนี่ยนั่งนอนยืนเดินอิริยาบถใหญ่ๆนี่นะครับนั่งนอนยืนเดิน มันมีอิริยาบถเก่ากับอิริยาบถใหม่ อิริยาบถใหม่เนี่ย ทุกข์มันดับ อิริยาบถเก่าทุกข์มันเกิด เพราะฉะนั้นความสุขที่เราได้เนี่ยเราได้จากอิริยาบถใหม่หรือได้จากอิริยาบถเก่าครับ อิริยาบถใหม่ ครับเสียงตอบเป็นที่น่าพอใจ แสดงว่าเราเข้าใจแล้วนะฮะ ความสุขที่เราได้เราได้จากอิริยาบถใหม่ พออิริยาบถใหม่ที่เราได้มาปุ๊บ ทุกข์มันก็ดับปั๊บ ในในโอกาสในโอกาสเดียวกันทุกข์ดับไปปุ๊บทุกข์มันก็เริ่มเกิดขึ้นอีก ทุกข์มันเริ่มเกิดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเราก็ทนไม่ไหวอีก พอเราทนไม่ไหวอีกเราคิดยังไงแหมต้องขยับสักนิดหนึ่ง คงจะดี นั่นแสดงว่าเราต้องการที่จะขยับเปลี่ยนอิริยาบถ พอเปลี่ยนปุ๊บทุกข์มันก็ลดทิ้งนึง พอลดไปประเดี๋ยวนึงทุกข์มันก็เกิดเกิด ทุกข์อันเนื่องจากนั่ง ก็ต้องแก้ ทุกข์อันเนื่องจากนอนก็ต้องแก้ ทุกข์อันเนื่องจากยืนก็ต้องแก้ทุกข์อันเนื่องจากเดินก็ต้องแก้ แล้วยังต้องไปแก้ทุกข์อันเนื่องจากหิว อันความทุกข์อันเนื่องจากอิ่ม ความทุกข์อันเนื่องจากอยากความทุกข์อะไรจิปาถะ นั่นรวมแล้วงานที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตนี้ ไม่ใช่งานระดับนายกรัฐมนตรี แต่งานที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตก็คืองานแก้ทุกข์ให้กับตัวเอง พระคุณเจ้าลองมนสิการใจลองพิจารณาจริงไหม ตลอดชีวิต ผมเคยถามพระคุณเจ้า แต่ก่อนนี้ไปบรรยายที่จังหวัดอุตรดิตถ์ และถามท่านพระครู ถามว่าหลวงพ่อพระครูถามจริงๆเถอะ หลวงพ่อพระครูฉันข้าวทำไม อ่าผมถามเอาแรงๆเลยนะฮะ นั่งรถไป เอ๊โยมถามอย่างนี้มันก็ตอบยากอ้าว แม่นี่ไม่ได้ถามในตำราสักหน่อยนึง ถามเอาความเป็นจริงเนี่ยทำไมต้องฉันข้าว ถ้าถามฆราวาสก็ต้องถามว่าทำไมเราต้องกินข้าว บางทีเราไม่ทราบว่าเราทำไมเราต้องกินข้าว บางคนก็เพราะอยากมันต้องกินอ๋อถ้าไม่อยากก็ไม่กินเหรอ ไม่ได้อีกเหมือนกัน คำตอบที่ถูกจริงๆเนี่ย กินเพื่อแก้ทุกข์ ไม่ใช่กินเพื่อแก้หิวครับ แต่เราก็บอกว่ากินเพื่อแก้หิวหิวนั่นเป็นอาการของใครครับ ก็เป็นอาการของทุกข์ ฉะนั้นที่กินเข้าไปเนี่ยกินเพื่อแก้ทุกข์นั่นแสดงว่า เราแก้ปัญหาชีวิตของเราด้วย แก้ทุกข์ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะนั่งนอนยืนเดินกินอยู่ทั้งหมดเลยนะเป็นไปเพื่อแก้ทุกข์ทั้งนั้นเลย แต่เราไม่รู้ ไม่รู้ความเป็นจริงตรงนี้ว่าเราเป็นไปเพื่อแก้ทุกข์ ทำไมเราต้องขยับเพราะทุกข์มันบังคับเราจึงต้องขยับ ทำไมยืนแล้วถึงไมจึงต้องนั่งเพราะทุกข์มันบังคับต้องนั่ง ถ้าไม่นั่งมันจะตายเอา เอาไม่เชื่อทดลองดู เพราะนั้นวันแล้ววันเล่าคืนแล้วคืนเล่าปีแล้วปีเล่าเนี่ยงานอันยิ่งใหญ่ในชีวิตก็คืองานแก้ทุกข์ แก้ไขความทุกข์ที่เกิดขึ้น นี่ครับ ความทุกข์อย่างนี้ เป็นความทุกข์ที่มีจริงไหม มีจริงไหมทุกข์อย่างนี้ ขอให้พระคุณเจ้าได้พิจารณาดู ความไม่รู้ในทุกข์ไม่รู้อย่างนี้ ไม่รู้ว่าขันธ์ห้าเนี่ยเป็นตัวทุกข์ ไม่รู้ว่าขันธ์ห้าตัวเนี่ยเป็นตัวนำให้เกิดทุกข์ สองอย่างนะฮะ ขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นตัวทุกข์ ขันธ์ห้าประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะฮะเวลาแจกตัวเราออกไปเป็นขันธ์เนี่ยก็เรียกว่าขันธ์ห้าตอนนี้เราไม่รู้ว่าตัวเราประกอบด้วยขันธ์ห้าก็เรียกเป็นคนเรียกเป็นผู้หญิงเรียกเป็นผู้
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณดวงพรมั่นกันนาและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณดวงพรมั่นกันนาและครอบครัวมาณโอกาสนี้นะครับคืนนี้เวลาหมด ต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณอุดมมีคลองแบ่งคุณอุ่นเรือนและญาติญาติร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนากับศรัทธาของคุณอุดมมีคลองแบ่งและคุณอุ่นเรือนและญาติญาติกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณดวงพรมั่นกันนาและครอบครัวและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย